สวัสดีครับผมอยู่กับผมทุชพูนะครับวันนี้ผมจะมาบอกถึงจุดซื้อปืน Kabucha นะครับผม หรือว่าไอ้ปืนคาบุโตะของอุซปเนาะซึ่งปืนเนี่ยเป็นปืนที่ดีมากๆในการทำ combo ไม่ว่าจะเป็น combo กับผลน้ำแข็ง combo กับผลโมจิหรือว่า combo กับผลอะไรหลายๆผล แล้วบอกเลยว่าผู้เล่นทุกคนต้องมีนะครับผมแล้วก็ปืน Kabucha เนี่ยฟาร์มมาร์ง่ายมากนะครับด้วยความที่ skill Z ของปืน Kabucha เนี่ยเป็น skill AOE นะครับผมหรือว่าวงกว้างเนาะทำให้เราสามารถแบบอัพสายปืนมาก่อนแล้วก็เอา Kabucha ไปฟาร์มได้แบบง่ายๆนะครับผม ส่วนจุดขายเนี่ยจะอยู่ที่โลก2นะครับโดยที่ผมจะนำทางไปนะครับผม ขั้นแรกเราก็มาเริ่มที่คาเฟ่เนาะอาจจะอยู่ที่คาเฟ่ข้างบนนี้ก็ได้ ใครมีผลบินก็บินไปใครมีผลเคลื่อนไหวอะไรก็เคลื่อนไหวไปนะครับผม จากที่เราอยู่บนคาเฟ่อันเนี้ยให้เรามองไปทางตรงนี้ครับผมทางที่ไอ้บอสเบลลามี่เกิดอ่ะเราจากนั้นก็ไปตรงนั้นเลยครับผม ปึ๊บ อันนี้ผมก็ อยากไอ้ฟินิกซ์มาขายก็เลยอยากลองเล่นเนาะซื้อมาไว้ นะครับผม แล้วก็บินไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะ นี่ผมตรงไปเลย เอ๊ะทำไมฟินิกซ์มันบินช้าจัง เดี๋ยวผมจะ speed คลิปเลยนะครับผม โอเคหลังจากที่เราบินไปถึงตรงนี้ทุกคนจะเห็นเกาะตรงขวามือใช่ไหมครับผม ถ้าเกิดเป็นบางคนอ่ะ อาจจะปรับภาพที่เป็นแบบกราฟิกต่ำกว่านี้มันอาจจะไม่เห็นเนาะก็บินตรงมาเรื่อยๆครับผมหลังจากที่เราเดี๋ยวผมมาเริ่มอีกทีดีกว่ามันจะได้แบบไม่งง เพื่อหลายๆคนที่แบบอาจจะไม่เห็นเนาะแต่ว่าเราบินมาถึงตัวที่เกิดตัวของบอสไอเบลามี่ใช่ไหมให้เราแบบวิ่งมาที่ครับผมมุมนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็เรามาจากตรงนั้นใช่ไหมให้เราวิ่งมานี้ครับผม วิ่งมาตรงมุมนี้นะฮะตรงพระจันทร์ขึ้นนะครับผมตรงนี้ นี่ครับผมมุมมันจะตรงกับตรงนี้พอดีเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดจะสังเกตว่ายืนถูกไม่ถูกก็คือมุมต้องแบบข้างล่างเป็นมีไอ สี่เหลี่ยมคางหมูตรงนี้นะครับผมมันอาจจะไม่ใช่สี่เหลี่ยมอาจจะเป็น1 2 3 4อ่ะดูไว้มาสี่เหลี่ยมอาจจะเป็นคางหมูหรือว่าขนมเปียกปูนสักอันนี้แหละตรงนี้นะครับผมแต่ว่าเรายืนถูกจุดละเราอยู่มุมนี้แล้วเนี่ยเราก็บินตรงไปเลยครับผมตรงไปเรื่อยๆเลยครับสำหรับใครที่แบบปรับกราฟิกต่ำนะ ตรงไปเรื่อยๆเลยครับผมเดี๋ยวสักพักเกาะมันก็จะโผล่ขึ้นมาให้เราเอง นี่นะครับผม เป็นเกาะที่ หลายๆคนที่เป็นผู้เล่นใหม่อาจจะไม่รู้นะครับ แล้วเกาะเนี้ยเป็นเกาะที่มีโอกาสที่คนขายดาบโซโลจะเกิดด้วยนะครับผม นี่หลายๆคนไม่รู้เนาะ นะครับผม แล้วก็บินมาเรื่อยๆเลย แล้วมันจะมี NPC ขายปืนอยู่ครับผมก็คือตัวนี้ The Strongest God นี่นะครับผมก็คือ God Usopp เนาะแล้วก็คุยเลยครับผม พอเราคุยแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราอะไป ถามว่าจะซื้อเราไหม นะครับผมจะถามว่าจะซื้อไอตัวของ Kabucha ไหม ซึ่งตัวของ Kabucha เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 1,500 เงินม่วงนะครับผมแล้วก็ลงดันประมาณ2รอบเนาะก็ได้ละ ผมจึงจะเป็น จึงไอ เป็นปืนที่ผมแนะนำว่า ควรมาซื้อไว้แล้วก็ควรมีติดตัวไว้นะครับผมสำหรับใครที่แบบอยากจะหัดลากค่าหัวหรือว่าเริ่มที่จะลากค่าหัวเนี่ย ก็มีไว้นะครับผม โอเคเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสวัสดีก็ไปกันละบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม